ไม่ใช่ลูกสะใภ้ในอุดมคติ สายป่าน อภิญญา อวดหุ่นบาง ผิวสีแทน เผยศิลปะเต็มเรือนร่างแทบไม่มีที่ว่างวุฒิ ณัฐวุฒิสามีของสายป่านได้โพสต์ภาพภรรยาโอบกอดพร้อมข้อความว่าขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในทุกช่วงเวลา ขอบคุณที่ดูแลกันในวันที่แย่ที่สุดในชีวิต ป๊าจะต้องภูมิใจในตัวป่าน เหมือนที่ป่านเคยบอกกับป๊าว่าจะดูแลวุฒิให้ดีที่สุด วันนี้ป่านได้ดูแลวุฒิดูแลแม่ และครอบครัวบุญรับทรัพย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด รักมากๆนะ ด้านสายป่านก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่าป่านอาจจะไม่ใช่ลูกสะใภ้ในอุดมคติของใครหลายคนแต่ป่านจะเป็นภรรยาที่ดีของวุฒิตลอดไป สายป่าน อภิญญา เรียกได้ว่าเป็นการฉลองครบรอบแต่งงาน 2 ปีสุดเรียบง่าย แต่ก็หวานสุดๆสำหรับสายป่าน อภิญญาที่ล่าสุดได้มีการโพสต์ภาพวันแต่งงานกับสามีหนุ่มหล่อวุฒิ ณัฐวุฒิพร้อมแคปชั่นว่า 2 ปีที่รักโชคดีแค่ไหนที่เราเจอกันได้แบ่งปันชีวิตและเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน อีกทั้งยังมีการโพสต์ภาพแอบถ่ายสามีที่กำลังนอนหลับพร้อมข้อความว่าครบรอบวันแต่งงานของเราเรียบง่ายมากๆค่ะ แล้วคำพูดของสายป่านที่บอกว่าไม่ใช่เจ้าสาวในอุดมคติคือยังไง สายป่านคือป่านรู้ตัวเองมาตลอดตั้งแต่ป่านเข้าวงการมา คนดูอาจมองภาพนางเอกไว้อีกแบบหนึ่งแต่ป่านมาเป็นอีกลุคหนึ่งไปเลย ซึ่งเป็นแฟนคนก็อาจจะมองไม่ออกว่าพอป่านทำหน้าที่แฟนจะต้องเป็นแฟนแบบไหน ป่านเป็นรูปแบบไหนหลายคนมองไปถึงพ่อแม่ป่านว่าเป็นคนยังไง อันนี้ป่านรู้ตัวมาตลอด ป่านพยายามทำให้ทุกคนเห็นในระยะยาวว่าจริงๆแล้วครอบครัวป่านอบอุ่นมากๆ ถึงแม้ป่านจะดูเกเร แต่ว่าป่านก็ตั้งใจเรียนมากๆ เรียนจบแล้วได้เกียรตินิยม ซึ่งวันที่ป่านอยู่บนเวทีเป็นวันเดียวที่ป่านจะได้พูดความในใจกับครอบครัวของวุฒิ ป่านก็เลยพูดว่าป่านอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงในอุดมคติ พ่อแม่เขาอาจจะไม่ได้คิดมาก่อนว่าลูกชายคนเดียวของเขาจะมีภรรยาแบบหนู หนูก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนคิดกับหนูยังไง แต่ที่หนูสัญญาจะทำให้ดีที่สุดคือ หนูจะทำหน้าที่ภรรยาของเขาให้ดีที่สุด